แล้วก็ วันนี้นะครับดงน้อยโนนสวรรค์ในท่าเจ้าภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นชุมชนแล้วโอ้โห โอกาสดีเหมือนกันครับ เนี่ย เตินจีบางแล้วก็ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมแน่ ลูกนี้ก็มีการข้องขานะเข้าคนขึ้นตกแต่นี่มันขึ้นเลย แต่ว่าเมื่อแรกให้ระมัดระวังนะปอเด้อนะครับเตรียมรายงานมาตรภัย เพราะว่าเมื่อแรกนี่ตี 3ตี 4น้ำปลาสิไหลดาก น้ำปลาบ่ไหลหลากไปทั้งห้องนี่ น้ำปลาสิไหลดาก มาแดนกลางนี่สุดยอดของสำลีกันมาครับน้ำเงินมาจากหลังไม่รับแล้วก็เป็น super save ของผู้รักษาประตู ลูกนี้นะครับนี่ถ้าสกินยกบอลข้ามนี่เป็นประตูนะครับ บอลอย่างนี้ต้องสุพนัทเหมือนตานะครับ นี่สวนสีหมองเพื่อน โดนสวน3 9ล็อกมาสีไปเองฝากเบอร์นิ่งด้านข้างหมายเลข9แม่นด้วยแน่ ย่องจำสติปอสมนี่เป็นเผาทานเนี่ยเป็นวัดใส่แก้วอะ
สำคัญคือไอ้โคสุกเนี่ยเอาขี่ดังซอเมื่อละนี่ขี่
โอ้โห super save ของผู้รักษาประตู เหนียวหนึบนะครับ ทิ้งบอลยาว บอลแฉลบเองออกข้าง เดซินี่
สังเกตดูแล้วเนี่ยนักกีฬาเขาเล่นกันสนุกสนานดีนะ แล้วก็น่ารักด้วย แต่ส่วนมากคนที่คือคืนนี่คือกองเชียร์
นะครับจำกัดผู้เบื้องเขาคือกันครับอินโดเตะกับไทย
เตะไปกลางคุณแม่ เตะออกกลาง
คู่นี้มีกองเชียร์ที่มีหลังคานะครับฝั่ง ทางด้านทิศตะเวนออก ล็อกนี่ดูครับล็อกแล้วก็ส่งด้วย14ล็อก แล้วก็ขวางสนาม มาที่30เข้ากลาง น้ำเงินล็อกไปครับคนนี้มา โน่ ลูกนี้ผู้ตัดสินบึงแล้วแฟร์เพย์
ไม่มีอะไร
แล้วก็
เบาเบา
ดู ครับนี่ในเกมครับในเกมล็อกเลี้ยงไปคืนหลังไปนะไหนเด้งด้วย6โอ้
เบา
สุดยอดมาล็อกหนึ่งฝากให้กับหมายเลข10ตัวเองได้ แดนกลาง สีเอก แม่นด้วยครับมาเดียวบอล
เบา ต่อ
มาแล้วโอ้โห เหมือนกันทะเลาะตั้งด้านประจำอะไรกันได กันมาย่างตลาดใครอยู่เนี่ย โอเตมันตัวดีเต ยิง นี่สุดสำเร็จนะครับ ยิงเลย
พี่น้องเลย
บ่แม้คันว่าประกาศเสียวเจ้าของกล่องมาขายอยู่ที่ตัวนี้ กับว่าอันรางวัลที่หนึ่งเบิดถึงที่ อันนี้อยู่นี่ <laughs> โอเคครับขอให้โชคดี มา3-3ยิง
มา